สวัสดีครับ ร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆ มานำเช่นเคยครับผม เป็นพระอุปคุตนะครับผม พระอุปคุตนะครับ รุ่นชนะมารนะครับผม ของเจ้าคุณรักษ์นะครับ หลวงพ่อรักษ์ วัดสุทธาวาสวิปัสสนานะครับผม องค์นี้เป็นเนื้อลงยาสามกษัตริย์ สวยนะครับผม เป็นร้อยองค์ ให้ชมหลายๆมุม พระอุปคุตท่านก็เป็นพระอรหันต์นะครับ ที่อยู่ตรงสะดือทะเลนะครับ พ่อแม่ครูอาจารย์อะไรท่านกล่าวท่านว่ามีอยู่จริงนะครับ ไม่ใช่เป็นตำนาน ท่านออกมาปราบนะครับ ออกมาปราบมารยุคนะครับ ที่มีการสังคายนาพระไตรปิฎกในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับผม บูชาท่านไว้ก็มีแต่ป้องกันภัยให้โชคลาภนะครับ องค์นี้หมายเลขสวยนะครับ หมายเลข 80 สคปสทวิปัสสนา วัดสุทธาวาสวิปัสสนานะครับผม เนื่องจากท่านอยู่ในสะดือทะเลนะ ก็จะมีเกี่ยวกับใบบัวใบอะไรต่างๆนะครับ บัว แล้วก็ปลา กุ้ง ปลา เต่าอะไรประมาณนั้นนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของท่าน ผมให้ชมด้านหลังอีกทีช้าๆนะครับผม สวยนะครับ บูชาท่านก็ป้องกันภัยให้โชคลาภนะครับ ภูตผีปีศาจเกรงกลัวนะครับ หมู่มารเกรงกลัวนะครับ ถ้าเคยมาปราบมารสมัยสังคายนาพระไตรปิฎกแล้ว สุดท้ายท่านปราบสำเร็จ ท่านก็พยากรณ์ไว้นะว่ามารองค์นั้นจะเข้าพุทธภูมิ ก็คือจะเป็นพุทธเจ้าในอนาคตนะครับ ในอะไรอสงไขยมากนะฮะ ต่อไปนะครับ องค์นี้มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ พระกิ่งอุปคุตชนะมาร 3 กุมภาพันธ์ 2562 นะครับ ออกตั้งแต่ปี 62 แล้วนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่อง โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ